ครูขาขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญครับ
ครูขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกอ่ะเชิญนั่งก่อน
คุณครูกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ครูกำลังแต่งกลอนสุภาพน่ะ เคยได้ยินบ้างไหม
อ๋อค่ะ หนูเคยได้ยินอยู่บ้าง ว่าแต่คุณครูชอบแต่งกลอนเหรอคะ
ใช่ ครูชอบแต่งกลอน แล้วก็ตั้งแต่ที่ครูมาอยู่ห้องสมุดเนี่ย นอกจากที่ครูจะชอบแต่งกลอน ตอนเนี้ยครูเริ่มชอบการอ่านหนังสือมากด้วยนะ
คุณครูเก่งมากเลยค่ะ ทั้งแต่งกลอนด้วย อ่านหนังสือด้วย
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนักเรียน แล้วนักเรียนอยากรู้ไหมว่ายังมีคนที่เก่งกว่าครูอีกนะ
ใครเหรอคะ
ก็สมเด็จพระเทพไง นอกจากที่ท่านจะแต่งกลอนเขียนหนังสือ แล้วก็รักการอ่านท่านยังมีพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆ ทั้งการเล่นดนตรีแล้วก็การขับร้องอีกด้วยนะ
หนูเคยเห็นท่านในโทรทัศน์ ไม่คิดเลยว่าท่านจะเก่งขนาดนี้
แล้วหนูอยากดูหนังสือที่ท่านแต่งไว้ไหม
อยากค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูไปหยิบมาให้ดูนะ
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อ กำลังหาหนังสือที่พระเทพทรงพระราชนิพนธ์ไว้ให้กับน้องป .สี่ ดูอยู่น่ะ นักเรียนสนใจมาดูด้วยกันไหม
สนใจค่ะ
งั้นก็มาดูด้วยกันสิ นี่เรื่องผีพลอยประสม มีเรื่องผีตั้งสิบแปดเรื่องแน่ ทางนี้ยังมีเกี่ยวกับขั้นตอนการทำอาหาร แล้วก็นิราศ นิราศก็คือการเดินทางที่พระเทพเนี่ยทรงไปในที่ต่างๆ ท่านก็ทรงแต่งไว้
แค่ได้ยินชื่อก็น่ากลัวแล้วค่ะ
มันเป็นยังไงคะเรื่องนี้ คุณครูเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ อยากฟังเรื่องผีกันใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูเปิดให้ดู เอ๊ะ เรื่องไหนดีนะ นี่ผีชุดแดงไหม
เอาค่ะ
เอาค่ะ
เขาบอกว่ามีพยาบาลบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีตึกพักวันกาชาด ตอนนี้ทุบออกไปแล้ว มีหลายคนเคยเห็นผีว่าเป็นนักศึกษาพยาบาลเก่า เป็นอะไรตายก็ไม่ทราบ เป็นเป็นใครก็ไม่ทราบ เรียกกันว่าผีเสื้อสีแดง ผีไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงนะ มีแค่นั่งเบื่อเบื่อเซ็งๆ ให้คนเห็น แต่ถ้ามีน้องพยาบาลที่ไม่สบายเนี่ย ผีก็จะมานั่งร้องเพลงให้ฟัง เขาว่ากันว่าอยู่ชั้นเจ็ดมีผีผมยาวมานั่งด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแกเป็นใคร แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนั้นทำไม ถ้านักเรียนเป็นพยาบาลนักเรียนจะรู้สึกยังไง กลัวไหม
กลัว
จะวิ่งหนีไหม
ค่ะ วิ่งค่ะ
กลัว อ้าวใครมาวิ่งอยู่แถวนี้อ่ะ พวกเธอไม่มีการมีงานกันหรอทำไมมาวิ่งกันอยู่ตรงนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มี
รู้ไหมว่ามันเวลาไหนแล้วเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาวิ่งเล่นบนอาคารนะ
ครับ
อย่าให้ครูเห็นอีกว่าครั้งหน้ามาวิ่งเล่นบนอาคาร
ครับ
เดี๋ยวครูจะทำโทษพวกเธอ มากวาดมาถูห้องสมุดหนึ่งอาทิตย์
ครับ
เข้าใจไหม
อะไร เรื่องผีสั้นๆ รู้จักคนในรูปไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก มีเล่นระนาดด้วย เราลองไปถามคุณนัทกันไหม ไปไปไป
ไปไป
ครูครับ คนในรูปนี้คือใครครับ เมื่อวานผมเผลอทำตกครับ
ไหนมานี่สิ อ๋อในรูปนี้ก็คือพระเทพ เนี่ยซึ่งท่านก็พระราชนิพนธ์เรื่องผีสั้นๆและประชุมพระราชนิพนธ์ ก็น่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับพระเทพนะเดี๋ยวคุณลองเปิดดูสิ โอ้ผีดูดเลือด สงสัยพระเทพเนี่ยคงจะไปประพาส ที่ยุโรปทางนู้นเลยนะเพราะว่าในบ้านเราคงไม่มีผีดูดเลือดหรอกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ผีเยอะเลย ผีในภาพ เจ้าบ้านเจ้าเรือนผู้พิทักษ์รักษาวังสะประทุมอันนี้ก็น่าจะอยู่ในกรุงเทพนะ อุ้ย พระองค์ท่านทรงเล่นระนาดด้วย นอกจากจะ แต่งกลอน ทั้งแต่งหนังสือ ท่านก็ยังมีพระปรีชาหลายด้าน นักเรียนอยากเก่งแบบนี้ไหม
อย่าครับ
อยากครับอยากครับ
ก่อนที่นักเรียนจะเก่งแบบเนี้ยนักเรียนต้องรู้จักการอ่านหนังสือก่อน โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
ถ้านักเรียนสนใจในการอ่านหนังสือนักเรียนก็มาหาครูได้ หลังเลิกเรียนก็ได้
โอเคครับ
ครับ
หรือว่าตอนเที่ยงก็ได้
ครับ
ครับ
โอเคไหม
ครับ
แล้วก็จำได้ไหมที่ครูสอนว่าอย่าวิ่งบนอาคารเรียน
จำได้ครับ
ได้ครับ
ครูหวังว่าจะไม่เห็นแบบนั้นอีกนะ
ครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาหาครูอีกทีนะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณ เห็นไหมเขาเล่นบาส บี้ด้วย ชื่อเขาแบบบี้ด้วย
เอาพวกเธอมานั่งอ่านหนังสืออยู่ที่นี่กันเหรอเนี่ย
ใช่
ครูดีใจนะที่พวกเธอมานั่งอ่านหนังสือกันในห้องสมุดดีกว่าไปเล่นอะไรที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ ครูน่ะอยากให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนของเราเนี่ยมานั่งอ่านหนังสือเหมือนพวกเธอจริงๆนักเรียนสัญญากับครูได้ไหม ว่านักเรียนจะรักการอ่านตามรอยพระเทพ
ได้
ขอให้เป็นแบบนี้ไปจนโตเลยนะ
ครับ
พวกเธอไม่อ่านหนังสือ แล้วพวกเธอจะรู้อะไร